สวัสดีครับพี่น้องมดชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับวันนี้มนจะกิน ปลาหมึกสดๆนะครับแต่ว่ามนจะลองกิน หนวดมันนะฮะเฉพาะหนวดมันนะคะกินสดตรงนี้ก็คือจะลวกนะฮะ นี่แล้วก็กินหนวดมันแล้วก็ตรงหางมันนี่นะฮะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดของมนนะคะพี่น้อง เพราะว่ามนได้มาแบบสดมากเลยว่ามนก็ มาอยู่ตรงนี้มนเราไม่เคยเจอเลยปลาหมึกปลาหมึกแบบสดขนาดนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม สดจริงๆแล้วก็จะตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็คือแบบ กินเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปก่อนนะ สวัสดีครับเออสวัสดีครับมนซิวก็ได้ดังแดงนะครับมากินปลาหมึกนะครับแต่ว่ามนอาจจะลองกินปลาหมึกสดๆดูนะครับแต่ส่วนข้างล่างนี้สุกแล้วนะครับให้เจ้ากองตุป่นเขากินได้นะฮะนี่น้ำจิ้มเครื่องก็ก็เออนะ
สวัสดีครับ อืม
กินเลย
คุณชื่อ
มนเลยลองจิ้มสดๆนะฮะ คือมนไปดูแล้วเห็นปลาหมึกสดๆมนก็เลยซื้อมา อืม อร่อย
แบบ
อืม อร่อยจุ๊บก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม อืม อันสุกอืม อืม อืมอร่อยอร่อย สดๆนะครับเนี่ย
อืม
อืม
เอ็นเป็นอ่ะ
อืมกินยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ ทำไมเขาไปกินนั่นน่ะ อืม
อ่ะก็มา สดๆแซ่บๆ อืม อืม ให้ชิมก่อน
มองกันไหมอะ
อืม อืม อืม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ของหวาน
อืม ครับ เออครับ ครับ
อืม
มันแพ้กับผู้ แล้วก็ปลาเมื่อใส่บักพี่เทวะ พริกอ่อนด้วยนั่น ต้องใส่บักพี่อ่อนด้วยว่ะ อืม มันดิ้นมันอะไรประมาณ
อืมเดี๋ยวนะครับ
โอ้ยทำไมก็กินอ่ะ
อืม จิ้มน้ำจิ้มจิ๊ดจัดของเขานะครับ อืมกรุบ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  ก่อนอื่นนะมันจะล้างมะนาว น้ำปลาก่อนนะครับ ไม่คาว กรอบมากๆ อืม อร่อย
อร่อย
เยอะ อืม
อ่ะ
อืม
โอ้โน อันนี้ป่ะ
ดิบอืม
อันนี้ผมคุยอ่ะ แก เฮ้ย
นี่อร่อยอ่ะ อืม
กันนะ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง อืม
เอากันเนี่ย ต้องรอ
แซ่บเผ็ดๆครับ
อากินช่างหน้ามันนะ โอเดียมไม่นุ่ง ต้องเดินเล่ม
เจอ อืมมาแล้วอืม นี่ พูดไม่เนี่ย
อันนู้
อืมนี่นะชุ่ม
กู
จุ่มย่าง
น้องกับมันไม่กูนี่นะ
อ่า สับพิสุด
มันชุด
แซ่บมากๆอย่าตุ้มให้ใจมันในกว้างสันเนี่ย อย่าไปจุ่มนะ อย่าไปมออย่าไปขัน อืม
โอ้โห
อร่อย อืม
ครับ เราไม่ใช่มาคิดอ่อนนะเลย ไป แค่แค่แค่นั้นเนาะอืม มากครับ
อืม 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 อืม
อืม เดิน
กินอ่ะ อืม อย่างไร ยัง <laughs> แกกับถมเตี้ยละหาวันหุ่นเนี่ย
อ่ะ
อืม
ของปะ
กินมาเมื่อ
ผมต้องเกิดเป็นจอม
เออน้ำน้ำ
น้องป้องเต็มดิประมาณ
อืม
น้องเต็มดิ
อืมจ้ะ
เจ๊
อืม อืม
ไปแล้วเป็นงมไปแล้ว
อืมน้ำกินละ อืม
เนี่ยไอ้กวางมันกินอ่ะเลิกเขา
ให้ดังหลวครับปะผมให้ถึงมันกัน ให้ถึงมันกัน เอามือไหนเดี๋ยวมือเฮ้เฮ้อีมาเฮ้ นี่ฮะกินเสร็จแล้วก็ถมไปแล้ว
ก็ไม่เจอ
ผักแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบกินกันนะครับเขาชอบกินผักกาด
ก็ตบเตะ
อ่าผักกาดสลัดมากกว่าฮะ กินเสร็จแล้วมันได้เผ็ดๆนิดนึงใช่ป่ะแล้วก็ผ่านไปถุยทิ้งเฉยเลย
อืม มันดิบตก
มันปะ
ข้างล่าง
อืมไม่กินเอาว่า เอามาหอนหากินเป็นอ่ะอืม อืมอิ่มแล้วครับอ่ะพ่อมือ เอาเราเขามาไปเพื่อนเลยอ่ะก็ขดขดอ่ะ เอามือ
มันมานะ
เออก็ขดขด อืมนะคะ
เอาดังๆเลย
มันเป็นอะไรแหละอาจารย์ก็มือใจพองอ่ะ
เออ มาเอาละ
สุดยอดครับพี่น้อง มันซื้อมา สามร้อยบาท นะครับ แล้วก็ส่วนลูกสุกนะฮะ ยังไม่นั้นเดี๋ยวมนจะไปลองทำปลาหมึกย่างให้เขากินดูนะครับจะอร่อยอยู่ขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับอร่อยจริงๆบอกต่อได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มวลคนคนไตในต่างแดนนะครับ